ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hamster Thailand
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันกับรายการ Hamster Thailand กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมาบอกข่าวดีให้กับเพื่อนๆฟังกันค่ะ นั่นก็คือเด็กๆคอกคุณแม่คาราเมลตอนนี้ครบ สิบห้า วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมตากันหมดแล้วทุกคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วในการที่จะเปลี่ยนกรงให้กับคุณแม่และเด็กๆค่ะ เพราะว่ากลิ่นในกรงตอนนี้นะคะ อือหือ เรียกได้ว่าเวลาจะมาดูเด็กๆนะคะ ต้องปิดจมูกกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะแอดมินก็ได้นำคุณแม่คาราเมลแล้วก็เด็กๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรง สี่สิบเจ็ด ก่อนระหว่างรอเปลี่ยนกรงนะคะ ดูเด็กๆสิคะทุกคนกำลังดื่มนมของคุณแม่กันอยู่เลย ซึ่งเด็กอายุ สิบห้า วันเนี่ยสีเขาก็ค่อนข้างที่จะออกชัดเจนแล้วนะคะ เป็นสีครีมอ่อนๆคล้ายกับคุณแม่คาราเมลเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แอดมินได้ทำการ clean กรงแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปูรองกรงแล้วก็ตกแต่งกรงให้กับเด็กๆ และคุณแม่คาราเมลกันเลยดีกว่าค่ะ ในการปูรองกรงในชั้นแรก เราจะต้องเน้นคุณสมบัติที่ซึมซับน้ำได้ค่อนข้างดีนะคะ ดังนั้นแอดมินจึงใช้เป็นรองกรง Cake Roll Paper Pellet ที่เป็นรองกรงกระดาษอัดเม็ด มีคุณสมบัติดูดซึมซับน้ำได้ดีค่ะ และอีกด้านมุมหนึ่งของกรงนะคะ ที่แอดมินได้นำสะพานดาดมากั้นแบ่งโซนไว้ แอดมินจะใช้เป็นรองกรง Rainbow Paper Pellet ตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าคุณสมบัติแตกต่างกับ cake roll ยังไง cake roll เนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะ แถมสีสันส่วนมากเขาจะเป็นสีขาวด้วย แต่ตัวนี้จะมีหลากหลายสีสัน และก็ค่อนข้างที่จะมีสีสันในตัวค่อนข้างเยอะค่ะ แถมมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ช่วยดับกลิ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ และรองกรงชั้นต่อไปนะคะ แอดมินก็จะใช้รองกรง paper cotton ซึ่งตัวนี้เนี่ยไร้ฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มฟูมากๆเลยนะคะ หนึ่งห่อเนี่ยใช้ได้หลายครั้งกันเลยทีเดียว โอ้โห นุ่มฟูสุดๆเลยค่ะทุกคน แอดมินจะใช้รองกรงตัวนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถมุดเล่นกันได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ และตัวต่อมาแอดมินก็จะใช้เป็นรองกรงกระดาษแบบม้วนนะคะนำเข้าจากต่างประเทศ ตัวนี้นะคะจะเป็นรองกรงกระดาษที่นำมาม้วนไว้นะคะสำหรับแฮมสเตอร์เนี่ยสามารถใช้ได้อย่างสนุกสนานเลย เนื่องจากว่าแฮมสเตอร์เนี่ยเขาจะเข้าเอาไปไว้ในบ้านนะคะ และเขาก็ค่อยๆคลี่ออกมาค่ะทำให้เป็นแผ่นๆ นอกจากจะซึมซับดีแล้วเนี่ยยังสามารถทำรังให้กับน้องได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาย้ายคุณแม่กับลูกๆเข้ากรงใหม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอุ้มคุณแม่คาราเมลไปก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกๆทีหลังค่ะทุกคน น้องเริ่มโตมากๆแล้วนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย การจับลูกสามารถจับได้หลังจาก สิบห้า วันเป็นต้นไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยเขาจะห่วงลูกกันเกินไปหรือเปล่า บางทีคุณแม่คนไหนห่วงมากอาจจะกินลูกตัวเองได้นะคะ ดังนั้นแอดมินจึงแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันไว้ก่อนค่ะ คนนี้หูดำด้วยค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย คนนี้เป็นเด็กหูดำที่แอบซ่าที่สุดเลยค่ะทุกคน ส่วนคนนี้นะคะจะเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ เป็นหูเทาอ่อนนะคะ น่ารักมากๆ ขนของเขาเนี่ยมีความเป็นสีครีมครีมอ่อนๆนะคะ ต่อมาก็น้องคนนี้เลยนะคะ สีเนี่ยคล้ายๆกับคุณแม่คาราเมลเลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ออกชัดเจนนะคะ น่ารักเช่นกันค่ะ คนนี้ยังลืมตาไม่มากนะคะ น้องเป็นตัวผู้ค่ะทุกคน ส่วนคนนี้ตัวเมียนะคะ น่ารักมากๆเลย แถมซนสุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เหลือสามคนสุดท้ายแอดมินเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพร้อมกันในอาทิตย์หน้าให้เพื่อนๆดูชัดๆไปเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำคุณแม่คาราเมลกับลูกๆ มาไว้ในกรงเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งลูกๆและคุณแม่เนี่ยสำรวจกันใหญ่เลย การแต่งกรงสำหรับเด็กๆอายุครบ สิบห้า วันก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แอดมินจะยังไม่เน้นของเล่นที่มีความเสี่ยง หรือว่าชั้นลอยที่สูงๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงมาก ดังนั้นแอดมินจึงใส่แค่บ้านหลบและรองกรงหนาๆแทนค่ะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยรอเด็กๆครบเดือนแอดมินถึงจะใช้นะคะ เพราะตอนตัวเล็กน้องๆยังไม่สกปรกมาก มีคุณแม่คอยเลียทำความสะอาดให้น้องอยู่เสมอค่ะ วันนี้แอดมินอาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยจะได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ เดี๋ยวไว้แอดมินจะมาอัปเดตน้องๆในคลิปหน้าให้ดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้แอดมินอัปเดตคอกของน้องคาราเมลเนี่ยบอกแอดมินมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ หรือหากใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินอาจจะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย